ดูรถพ่วงคันนี้ครับผม โอ้ลงเขาเร็วมากครับ ผมจะแซงแซงไม่ได้เลยครับผม ลงลงเขามีระยะทาง หลายกิโลนะครับ โอ้วิ่งลงเร็วมากเลยครับ ดูพี่ใหญ่นะครับ โอ้โห โอ้ เบรกจนถนนควันขึ้นเลยนะครับ โอ้ยช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดครับ โอ้พี่แกลงเขานะครับ เร็วมากครับ จังหวะนี้เป็นทางขึ้นเขาแล้วนะครับ แซงแกได้ไหมครับผม อ้าวช้าแล้วช้าแล้ว รถเปล่านะครับไม่ได้บรรทุกอะไรนะครับ วิ่งลงไปแล้ววิ่งลงไปแล้ว โค้งอันตรายโปรดลดความเร็ว แต่พี่ใหญ่ไม่ลดความเร็วเลยครับ ไม่มีรถสวนนะครับ ถนนโล่งๆครับ โอ้ ฝีมือมากครับฝีมือมากครับ แกใช้ถนนเส้นนี้บ่อยนะครับ แกชำนาญแล้วครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ถนนสุดนะครับสุดตัวนะครับ ถ้าใครอยากชมก็ย้อนไปดูคลิปเก่าของผมได้เลยนะครับ โอ้โหโหเบรกแล้วครับ เสียงดังเย็ดเย็ดเย็ดแล้ว โอ้พี่แก ลงเร็วมากครับผม เสียงแกเบรกนะครับ เมื่อกี้นี้ควันท่วมเลยนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม